ความสัตย์จริงพะยะค่ะ
ถ้าเป็นความจริงอย่างที่ทุกคนพูด กูอยากจะเห็นกับตา ถึงความจงรักภักดีต่อมึงที่มีต่อพวกกูต่อชาติพระมหากษัตริย์ ถ้าเช่นนั้นพิสูจน์สิ พิสูจน์ว่าอาหารจานนี้มียาพิษ มึง กินต่อหน้ากูเดี๋ยวนี้
ฝ่าบาท
จงรักภักดีไม่ใช่เรื่องอะไร
ฟังองค์กษัตริย์ องค์ชัยสิทธิ์ ท่านเครื่องท่านคิด บังคับ ให้กินยาเบื่อเพื่อรับบาป เราก็ ยอมรับ โชคลาย ขุนไทยไม่ท้อ ขออุทิศ รู้ว่า ยาพิษ ก็พร้อม ชีวิตทั้งหมด ของกระหม่อมตายเป็นเหม็นหอม ยกให้ ขอเดชะพระองค์ท่าน แม้ว่ากระหม่อมกิน ข้าวจานนี้แล้ว กระหม่อมยังมีลูกสาวอยู่หนึ่งคน ถ้ากระหม่อมสิ้นลมหายใจไปแล้วแล้วก็ ขอฝากลูกสาวไว้ด้วยนะพะยะค่ะ
มึงไม่ต้องห่วงไอ้ขุนไทย ถ้าหากมึงตายไปต่อหน้ากูเนี่ย ลูกสาวมึง กูจะดูแลอย่างดีที่สุดเลยกิน กินสิวะ ไอ้ขุนไทย
เสด็จพี่
มึงอย่าแกล้งนะ ขุนไทย
ขุนไทย
อย่าล้อเล่นนะ ขุนไทย เดี๋ยว
กินข้าวสุกคลุกยาฆ่าสัตว์
ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม
กินแล้วถึงขาดทุกคำบุคคลทั้งหลายอย่าได้ถลำอนันตริยกรรม อย่าค่าย อย่าเริ่มออกฤทธิ์ อกร้อน
ขุนไทย
ขุนไทย
อย่าเริ่มสอกซ้อนแทรกซึม ประสาทเลอะเลือนหลงลืม อย่าเริ่มแทรกซึม ลำไส้ เนื้อตัวซีด ใจสั่น
คุณไทยข้าอยู่นี่ข้าขอโทษ
ทำไงดีไหมคะ
ทหาร
ไม่ฮะ เนื้อตัวซีดใจสั่น ตาช้อนลายชั้น เลือดฉีด
คุณไทย
ทำใจดีๆไว้นะ
ข้าอยู่นี่
ว่า
ข้าอยู่นี่
ก็มองอะไรไม่เห็นแล้ว
ข้าอยู่นี่
ใครโทร 1669เสีย
มันพืชนี้ไปหมดแล้วฟาบาท
ข้าอยู่นี่ข้าอยู่นี่
ทำใจดีๆไว้นะ
จะต้องไม่เป็นอะไรคุณไทยข้าขอโทษ
เนื้อตัวซีดใจ สั่น ตาช้อนลายชั้น เลือดฉีด สุกกายศพ องค์ชัยสิทธิ์
ไหวไหม
กล่าวมอบชีวิต ถวายความซื่อ ชื่อแท้ ดับความรักแท้ คุณไทย
คุณไทย
ฝากลูกสาวด้วย
คุณไทย
ข้าขอโทษ คุณไทย
อุทัย
คุณไทย
อุทัยตายแล้วพี่กับฝ่าบาทองค์วรมัน
ข้าขอโทษ คุณไทยข้ารับปาก ข้าจะดูแลลูกสาวเจ้าให้ดีที่สุด
ทหารพาอุทัยไปลง
ข้าขอโทษอโหสิกรรมต่อกันด้วย
โรงแรมก่อน
ทหาร
อ๋อเพิ่งออกมา
เก็บศพคุณไทยก่อน